สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม วันนี้ไม่นงไม่นอนมาแล้วครับผม รอกินอย่างเดียวนี่แหละ <laughs> เอาเสื้อดีๆหน่อยอ้วนอ้วน มา วันนี้มาขัดฟันกับพ่อหน่อยนะ หลายวันละไม่ได้ขัดฟันครับ เดี๋ยววันนี้จะพาที่มาขัดฟันซะหน่อย มาแล้วอ่ะ ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วๆ โดด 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 อึ้มหนึ่งสองสามเอ้า ขึ้น ขึ้น อึ๊บ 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 อ่ะนั่งลง ขึ้นมาแล้วก็นั่งลง นั่งลง เออ มา วันนี้เราจะมาขัดฟันกันครับ มุดมา เอา ขัดทางนี้หน่อย เออ นี่แหละ นี่แหละ สิ่งที่พ่อต้องการ อ่ะ เอาฝั่งนี้ อืม เอาฝั่งนี้ เออ ดูสิ ให้เพื่อนๆดูฟันหน่อยสิว่า ฟันหนูมีหินปูนไหม พ่อว่าไม่น่าจะมีอ่ะ อ๋อ ห่วงอีก ห่วงอีก ไหน ให้เพื่อนๆดูหน่อยนะ นิดนึงนะ นิดนึงนะ โอ้ย น้ำลาย นิดนึง นิดนึง ให้เพื่อนๆดูฟันนิดนึง โอ้ย อ่ะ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  ไม่ให้ดูก็ไม่ให้ดู นี่ครับ ฟันขาวใสปิ๊ง นี่ เนี่ย เห็นแล้ว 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 เนี่ยครับ ขาวใสปิ๊งมาก อันนี้ช่วยขัดฟันน้องหมาได้นะครับผม เป็นขนมด้วย นี่ มันจะลงล็อกพอดีอ่ะ ฟันมันจะลงล็อกแล้วมันก็จะหมุนอย่างเงี้ย เนี่ย อ่ะ เอาให้ทั่วถึง สังเกตฟันกะทิขาวจั๊วเลยอ่ะ เอายังจะสะบัดอีกอยู่ เอาเร็วๆ กินก่อน ให้มันขัดให้หมดก่อนเนี่ย อืม เคี้ยวให้ทั่ว โอ้ย หักแล้ว อย่าหกเยอะ พ่อขี้เกียจกวาด อื้อหือกรุบกรับมากครับ บอกเลยว่าหนมนี่กรุบกรับมาก อึ๊บ สังเกตนะมีไอ้ ตะปุ่มตะป่ำนี่เยอะเยอะตรงเหงือกเนี่ย พ่อเห็นหนูกินแล้วพ่อหิวข้าวแล้วเนี่ย โอ้ย อย่ากัดมือพ่อนะ อ่ะ หลุดไปอีกแล้ว อ่ะ ชิ้นสุดท้าย อ่ะ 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 เอาไปเลยดีกว่า อ่ะ เอาไปเลยดีกว่า อืม เคี้ยวด้วยนะ อย่ากลืน ก็โอเคครับผม วันนี้ก็เพื่อนๆลองลองซื้อมา <coughs> ขัดฟันน้องหมาเพื่อนๆดูครับผม ไอเนี้ยน้องผมเชื่อได้เลยว่าน้องหมาชอบมากเลย ที่ยังชอบมากเลยนะ ไอตัวเนี้ย ไอตัวขัดฟันเนี่ย ก็ลองลองดูครับผม ถ้าน้องหมาของเพื่อนๆคนไหนมีหินคราบหินปูนเยอะนะ ก็ลองพวกเนี้ย แล้วก็หรือจะเป็นพวก อ่า หูหมูหรือ อะไรอีกอะ กีบเท้าวัว ลองซื้อมาให้น้องหมาแทะดูได้ครับผม เป็นที่ขัดฟันได้อย่างดีครับ โอ้ย แล้วก็โชว์ตูดให้พ่อเลย ก็โอเคครับผม วันนี้ที่ไปก่อนละครับ ขอบคุณมากครับผมที่รับชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ที่ไปก่อนละครับ